สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชม ทั้งคนเก่าและคนใหม่ ยังติดตามกันอยู่หรือเปล่า ถ้าติดตามก็อย่าลืม ส่งซิกครับ กดถูกใจ เพื่อให้ได้รู้ว่ายังติดตามกันอยู่นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ไปไหนครับ ติดนะตัดออกตัดออกตัดออกคนถ่ายคลิปยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ เนื่องจาก ติดภารกิจติดงานนะครับ สร้างหุ่นนก กะว่าจะไปหาปลากัดอยู่นะครับ แต่ก็ ยังไม่ว่างสักที อดใจรอครับ มีแน่นะครับ วันไหนว่างก็จะไป ทันที แต่ตอนนี้ก็ มา อัปเดตสถานการณ์ครับ ให้รู้ว่าคนถ่ายคลิปยังมีชีวิตอยู่ เดี๋ยวจะขึ้นภาพ สองภาพให้ชมนะครับ เริ่มจากการ เริ่มแรกเลยของการทำเจ้าหุ่นนกนี่นะครับ นี่ก็จะให้ชมตอนทาสีไปด้วยเลย แล้วก็ ภาพตอนเริ่มทำเลยนะครับ จะให้ชมคู่กันไปเลย เพื่อไม่การเสียเวลาครับ หลังจากเราเอามาทากาวไปตากแดดแห้งเป็นที่เรียบร้อย พร้อมที่จะลงสีนะครับ ใส่ขา ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะ เริ่มจากการทาสีนะครับ ก็เสร็จไปครับ ให้ดู ตอนเสร็จสมบูรณ์ สำหรับหุ่นนก นี่นะครับ หุ่นนก อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ กดติดตาม กดถูกใจ คนละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการถ่ายคลิป ครั้งต่อไปครับ ส่วน เดี๋ยวจะ คลิปหาประกาศก็ ยังไม่ลืมนะครับ ก็จะได้ไปถ่าย ให้ชมอยู่ครับ เป็นไม้ไหนก็ ตามชม ในคลิปเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ